ทนายยุให้สู้ เผยปมคู่กรณีครอบครองปรปักษ์ตัดสินใจจบชีวิต ทนายเดชาเผยฝ่ายคู่กรณีครอบครองปรปักษ์พร้อมยอมรับสารภาพคดีบุกรุกและตั้งใจยื่นถอนคำร้องครอบครองปรปักษ์แล้วเชื่อทนายคือตัวปัญหาหลักส่วนสภาพจิตใจอากูหลานยังช็อกเสียใจด้านสามีของผู้เสียชีวิตเปิดใจอยากขอโทษอากูสังคมบอกจิตใจยังบอบช้ำหลังภรรยาเครียดจนคิดสั้นพร้อมยอมรับ2 สัปดาห์ก่อนภรรยาเคยนั่งกับพื้นก้มกราบเท้าขอร้องทนายขอให้ถอนคำร้องจริง ทีมข่าวสำนักข่าววัน News สอบถามไปยังทนายเดชากิติวิทยานันท์ในฐานะทนายความของอากูและหลานอีกครั้งภายหลัง1 ใน 5 คู่กรณีคดีครอบครองปรปักษ์ตัดสินใจจบชีวิตโดยทนายเดชาบอกถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ว่าหลังเกิดเรื่องยังไม่ได้ติดต่อพูดคุยกับอีกฝ่ายเลยแต่เบื้องต้นทราบมาว่า4ผู้ต้องหาที่เหลือจะยอมรับสารภาพในคดีบุกรุกทั้งหมดพร้อมทั้งจะมีการยื่นคำร้องขอถอนครอบครองปรปักษ์ด้วยซึ่งส่วนตัวมองว่าความผิดครั้งแรกลักษณะนี้ไม่น่าจะติดคุกถ้าหากผู้ต้องหายอมรับสารภาพและเยียวยาค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายตา มาสมควรคดีก็คงจบไป โดยประเด็นการจะถอนคำร้องครอบครองปรปักษ์ความจริงแล้วทางนางสาวพานุมาตรผู้เสียชีวิตและสามีแสดงเจตนาที่จะถอนคำร้องตั้งแต่ก่อนจะเสียชีวิตแล้วและแสดงมาตลอด โดยเฉพาะผู้เสียชีวิตไม่เคยมีจิตใจที่จะยึดบ้านของอากูเลยและผู้เสียชีวิตไม่เคยยื่นคำร้องครอบครองปรปักษ์ด้วยซึ่งเธอถูกแจ้งความในข้อหาบุกรุกอย่างเดียว เมื่อถามว่านางสาวศรีพันธ์พี่สาวของผู้เสียชีวิตได้ติดต่อมาหาทนายบ้างหรือไม่ทนายเดชาบอกว่าทุกครั้งนางสาวศรีพันธ์จะให้สามีของนางสาวพานุมาตรติดต่อมาอย่างเดียวและภายหลังมาทราบว่าพี่สาวของผู้เสียชีวิตก็ยอมที่จะรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาและถอนคำร้องแล้วด้วยแต่ปัญหาติดอยู่ที่ทนายของเขาที่ยุยงให้เขาสู้ตามคลิปที่ได้ปล่อยออกไปว่านางสาวพานุมาตรเครียดมาก ถึงขั้นกราบเท้าขอร้องทนายขอให้ถอนคำร้องแต่ทนายไม่ยอมถอนส่วนตัวมองว่าถ้าไม่มีทนายปัญหาคงจบไปนานแล้วซึ่งทางฝั่งอากูก็ยินดีที่จะเจรจาและให้อภัยได้อยู่แล้ว ส่วนสภาพจิตใจของทางฝั่งอากูและหลานๆนั้นก็ยังช็อกและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงตนด้วยโดยหลังจากนี้แนวทางของคดีตนคาดว่าจะมีการพูดคุยเจรจากันได้ในชั้นอัยการซึ่งก็จะต้องคุยเรื่องค่าเสียหายกันตลอดจนไปถึงชั้นศาลและผู้ต้องหาเองยอมรับสารภาพจนศาลตัดสินโดยตนมองหน้าว่าน่าจะมีโอกาสรอการลงโทษ ขณะที่ทีมข่าวพยายามโทรศัพท์สอบถามไปยังนายพลกฤษสามีของผู้เสียชีวิตซึ่งได้แต่ข้อมูลเพียงว่าพวกผมยอมรับสารภาพในคดีบุกรุกทุกข้อกล่าวทั้งหมดและเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นผมบอบช้ำมากโดยที่ผ่านมาหลังเป็นเรื่องเป็นราวภรรยาเครียดมากเครียดตั้งแต่ครั้งแรกที่เป็นข่าวแต่ตอนนั้นก็ยังพออารับได้จนกระทั่งเป็นข่าวครั้งที่สองก็ยิ่งเครียดมากเพราะถูกขุดคุยมากมายโดยเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนยอมรับว่าได้พูดคุยกับทนายและภรรยาเป็นคนก้มลงไปนั่งกราบเท้าทนายกับพื้นจริงเนื่องจากขอร้องให้ทนายถอนคำร้องครอบครองปรปักษ์ ซึ่งพี่สาวของภรรยาก็ไม่ได้มีเจตนาจะสู้คดีและยังตั้งใจจะไปถอนคำร้องด้วยตัวเองแต่ก็มาเกิดเหตุเสียก่อนส่วนหลังจากเสร็จจากงานศพผมและพี่สาวของภรรยาก็จะไปถอนคำร้องให้เพราะตอนนี้ทุกคนยอมหมดแล้วและอยากขอโทษอากูขอโทษสังคมยืนยันว่าไม่ได้โกรธอะไรสื่อแต่หากโกรธแล้วภรรยาฟื้นขึ้นมาได้ก็จะโกรธผมเข้าใจว่าสื่อทำตามหน้าที่เพราะก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่ต้องเลี้ยงครอบครัวเหมือนกัน ขณะที่ทีมข่าวพยายามโทรหาทนายฝั่งของคู่กรณีหลายครั้งแต่ปรากฏว่าปิดเครื่องไปแล้วส่วนนางสาวศรีพันธ์และนางนิตยาสามัคคีทั้งคู่ยังไม่มีใครรับสายมีเพียงนางสาวศรีพันธ์ที่รับสายเราอยู่หนึ่งครั้งรับอยู่สักประมาณ5วินาทีก็ตัดสายไปทันที